และนางแบบกิตติมศักดิ์ท่านถัดไปค่ะ คุณณัฐภัทรกานต์ โชติศิริ คุณณัฐภัทรกานต์ โชติศิรินะคะ คุณณัฐภัทรกานต์ โชติศิริ ประธานกรรมการบริษัทภัทรเจริญอินเตอร์จำกัด อดีตผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสจังหวัดสมุทรสาครเขต 1ค่ะ
นางแบบกิตติมศักดิ์ท่านถัดไปนะครับ เด็กหญิงพลอยพัชชาวิเชียรครับ เด็กหญิงพลอยพัชชาวิเชียร น้องข้าวหอมนะครับยุวทูตจิตอาสาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสู่สากลนะครับ
นางแบบกิตติมศักดิ์ท่านถัดไปค่ะ คุณดวงจันทร์แก้วใจ ผู้บริหารร้านหลังไดมอนด์แอนด์จิวเวลรี่
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็มีการสัมภาษณ์ไปแล้วสำหรับนางแบบกิตติมศักดิ์ที่มาร่วมงานคีตะมวยไทยต้องขอบอกว่างานนี้เป็นงานการกุศลจริงๆและผู้ที่มาร่วมงานเป็นผู้ที่มีใจบุญใจกุศลนะที่อยากจะช่วยเหลือในส่วนของศิลปะแม่ไม้มวยไทยโดยเฉพาะ คีตะมวยไทยให้ดังไปสู่มวยโลกนั่นเองครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณณัชภัทรกานต์ โชติศิรินะฮะก็เป็นประธานบริษัทภัทรเจริญอินเตอร์จำกัดนะฮะก็มาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วยซึ่งเป็นการเดินแบบการกุศลเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ครับต้องขอบอกว่าชุดนี้ก็เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยสั่งตัดเองออกแบบเองก็พูดง่ายๆว่าทำเพื่อการกุศลจริงๆครับเพื่อส่งเสริมมวยไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทย ว่าแล้วรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นอดีต ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสด้วยเหรอครับผม
ใช่ค่ะสมุทรสาครเขต
จังหวัดสมุทรสาครเขต1
ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดหนึ่งฮะชื่อเสียงเรียงนามอะไรไงครับ
ค่ะยินดีค่ะดิฉันนางสาวณัชภัทรกานต์ โชติศิรินะคะเป็นประธานบริษัทภัทรเจริญอินเตอร์จำกัดค่ะผลิตชิ้นส่วนยางยานยนต์ค่ะซึ่งส่งออกไปขายต่างประเทศนะคะแล้วก็อดีตเคยทำงานในส่วนของ การเมืองก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสสมุทรสาครเขต1ค่ะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการแรงงานและเป็นเลขานุการประจำกรรมาธิการพืชผลแก้ไขปัญหาพืชผลการเกษตรค่ะในส่วนของ ทางสายการเมืองก็จะมีอยู่3ตำแหน่งค่ะ
โอ้โห
ค่ะปัจจุบันก็ ดูแลในส่วนของกิจการส่วนตัวค่ะแล้วก็เป็นรองประธาน ชมรม พลังจิตอะค่ะของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลรุ่นที่43ด้วยนะคะถ้าสายบุญแล้วก็ชอบปฏิบัติธรรมแล้วก็ชอบทำบุญตามวัดต่างๆที่กันดารแล้วก็แม้แต่วัดที่เป็นวัดอารามหลวงด้วยค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าเป็นสิ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรหลวงพ่อวิริยังผมก็เป็นนะฮะ
เหรอคะ
แต่ยอมรับว่าถ้าคนไม่มีใจบุญใจกุศลก็ไม่สามารถที่มาร่วมงานการกุศลแบบนี้ได้เพราะว่าเราก็เป็นการส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยทีนี้อยากถามในส่วนของแรงบันดาลใจในเรื่องของชุดที่ออกแบบในวันนี้อย่างไรครับผม
ค่ะ ก็คือเราโดยส่วนตัวเราชอบผ้าไหมไทยอยู่แล้วค่ะในที่บ้านเนี่ยจะมีผ้าไหมไม่ต่ำกว่า3ตู้
โอ้
ซึ่งมันมากกว่า30ชุดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ชอบมาตั้งชอบใส่ผ้าไทยเนี่ยผ้าไหมเนี่ยตั้งแต่อายุ30กว่าจนคุณแม่พูดบอกว่า ทำไมรีบใส่จังคุณแม่นะอายุต้อง60กว่ายังไม่ใส่เลย <laughs> แต่บอกว่าเราเป็นคนชอบอ่ะแล้วก็เหมือนกับอนุรักษ์เนาะมีความรู้สึกว่ามันเป็นของไทยอ่ะนะคะแล้วเราไปซื้อแบรนด์เนี่ยมันก็หลักหมื่นแล้วแต่เราใช้ผ้าไหมของเราเนี่ย เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจในสินค้าของไทยและผลิตในประเทศไทยแล้วเราได้ส่งเสริมอาชีพให้กับคนของไทยเราด้วยคนไทยของเราด้วยนั่นแหละค่ะเป็นความรู้สึกที่ดีที่ชอบอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะแล้วเมื่อใส่แล้วเราก็รู้สึกมันงามอ่ะงดงามอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของเราอะค่ะนั่นแหละค่ะที่ประทับใจในเรื่องของผ้าไหมไทยค่ะ
แล้วปกติเราก็ไปเดินงาน แบบการกุศลแบบนี้ประจำไหมครับ
พูดตรงๆก็คือยังไม่เคยเดินแบบวันนี้เป็นครั้งแรกโดยมีพี่อุ้ยอะค่ะเป็น ช่างแต่งหน้าประจำตัวเขาจะคอยแนะนำว่าพี่แหม่มต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าพี่อุ้ยเนี่ยเขาเป็นช่างแต่งหน้า เดินแบบแล้วก็นางงามมาแล้วระดับประเทศมาแล้วค่ะเขาก็เลย train ให้เราก็เลยได้มาเป็นวันนี้นะคะ
ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยในคีตะมวยไทยแล้ววันนี้เองมาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างกับงานในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อรู้สึกประทับใจนะคะบรรยากาศก็เป็นกันเองดีรู้สึกแบบว่าเหมือนญาติมิตรแม้กระทั่งในห้องแต่งตัวก็รู้สึกอบอุ่นดีค่ะแล้วก็มีการประสานงานหรือแม้แต่สตาฟทุกๆหน่วยเลยเขาดูแลเราอย่างดีเลยค่ะเป็นกันเองดีค่ะรวมทั้งโอเคท่านด้วยนะคะ
โอเค
ผู้เป็นค่ะสื่อมวลชนค่ะ
สื่อมวลชนก็ให้การต้อนรับแล้วก็อย่างดีนะ
อย่างดีเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่อิสรีที่ได้ชวนเรามาร่วมงานในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณพี่อิสรีอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติเรามาร่วมงานค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอบอกว่าพี่สิรินี้เป็นผู้ที่ประสานงานหลักๆเลยนะในการจัดงานในครั้งนี้อย่างเรื่องวันนี้ท่านสสสุเทพบุอ้น
ใช่ค่ะ มาช่วยเรา มา ใช่ค่ะ
อดีตประธานกรรมาธิการแรงงานก็มา
ใช่ค่ะมาใช่ค่ะ
มอบ
ใช่ค่ะมามอบช่อดอกไม้พี่อิสรีใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดอกไม้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยถ้าเกิดว่าในมุมของพี่เองแล้วเกิดถ้าเกิดมีกิจกรรมการกุศลอย่างอื่นที่ไม่คีตะมวยไทยให้เราไปเดินแบบนี้สามารถติดต่อมาได้ไหมยินดีไหม
อ๋อ ยินดีนะคะยินดีค่ะต้องเตรียมตัดชุดเพิ่มแล้วค่ะอย่างเงี้ย <laughs> ขอบพระคุณค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะ
เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาอย่างที่บอกถึงเดือนครั้งแรกนะ
ค่ะ
ผมถ่ายอยู่ในกล้องอยู่ในไลฟ์สดตลอดก็อุ๊ย
ค่ะ
นี่ครั้งแรกเหรอ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
ครั้งแรกแต่คือแบบเหมือนกับมืออาชีพมากในการเดินแสดงว่ามีเทรนเนอร์ดี
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครั้งแรกแสดงว่าต้องออกงานบ่อยๆแล้วครับแบบนี้
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
นี่อยากฝากอะไรนะฮะสำหรับท่านผู้ชมเองในส่วนของเรื่องการส่งเสริมหรือการทำความดีต่างๆก็แล้วแต่
ในส่วนของความรู้สึกที่เราเป็นคนไทยเรานับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธสอนให้เรามีศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมคะ เราก็ทำทั้งหมดตามที่เราได้เรียนรู้มา และสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้คือการทำบุญบุญเนี่ยจะก่อส่งเสริมให้เราต่อยอดไป ทำให้เราสร้างบุญใหม่ บุญเก่ามีแล้วแต่เราต้องสร้างบุญเก่าเพิ่มบุญใหม่มากขึ้นเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆมากขึ้นนะคะความหมาย ในส่วนของมวยไทยเป็นศิลปะ เอกลักษณ์ของไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาที่เราทำการบ้านอ่านมาชื่อนายขนมต้ม
อ่าฮะ
แล้วก็สืบทอดมาสมัยก่อนที่เขาเรียนศิลปะมวยไทยอ่ะเป็นการป้องกันตัวเพราะเรายังไม่มีอาวุธเหมือนสมัยนี้นะคะอย่างเช่น ปืนหรืออะไรที่เป็น ทาง เทคโนโลยีที่มันทันสมัยแต่ทุกคนต้องมีศิลปะมวยไทยเพื่อเป็นการป้องกันตัวแล้วก็สามารถเอาไปเป็น เกราะกำบังป้องกันศัตรูอย่างเช่นประเทศใกล้เคียงคือพม่า
ครับผม
ซึ่งสมัยอยุธยาก็คือมีชื่อมากก็คือนายขนมต้ม
อืม
โอเคค่ะแล้วก็สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นมรดกของประเทศไทยค่ะ
ก็ส่งเสริมกิจกรรมมวยไทย
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามีกิจกรรมครั้งต่อไปก็ยินดีไหมฮะ
ยินดีค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณ
ณัชภัทรกานต์ โชติศิริต้องขอบคุณเช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมที่มาร่วมงานกิจกรรมดีๆครั้งนี้ครับผมครับท่านผู้ชมครับไม่มีแต่เพียงแค่นี้นะครับอย่างที่บอกว่าก็คือในส่วนของนางแบบนะฮะที่มาเดินในครั้งนี้เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ที่นี้ลงทุนตัดชุดเองเสียตังค์เองนะครับเขาบอกว่ามางานนี้เองก็ต้องใช้เงินใช้ทองหลายบาทอยู่เหมือนกันถ้าไม่จิตใจไม่เป็นกุศลจริงๆไม่เป็นคนดีจริงก็มางานแบบนี้ไม่ได้ครับ